หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับเจมส์ผมเจมส์นะครับในวันนี้มาเปิดกระสอบเฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆสวัสดีครับผมเจมส์ครับผม
สวัสดีครับผมบูเจบุ๊คครับผมวันนี้มา หนึ่งสองสวัสดีครับ ผมบุ๊คครับผม
วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เราในช่องอะไรนะ
อ่าช่อง
ช่อง
Klang Vintage ครับผมสำหรับคนที่อ่านชื่อเราแกลงบ้างกลังบ้างหรือว่า
บางทีมาเป็นก้าง
อ่าบางคนเติมสองพยางค์สั่ง
ก็มี
Klang Vintage ว่าไป นะครับชื่อเพจชื่อร้านเราชื่อ Klang Vintage นะครับผม
Klang Vintage นะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ก็จะมาเปิดกระสอบวินเทจนะครับ
โอ้โหกระสอบนี้
มันกระสอบเอ่อราคาสองหมื่นต้นๆนะครับ
อ๋อกระสอบนี้คือราคาสองหมื่นต้นๆนะครับแล้วเป็นกระสอบยังไงบ้างคุณเจมส์
ใช่ ก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่เคยเปิดเลยนะครับ คลิปเนี้ยเอาไว้สำหรับคนที่อยากเปิดกระสอบป้ายนี้แล้วกัน ให้ดูรีวิวตามของเราเลย
อ๋อ
เพราะว่าเราก็ไม่เคยเปิด
นะครับ
แต่วันเนี้ยเราว่างก็เลยมา
เหมือนเปิดเป็นตัวอย่างให้ผู้ชมที่อยากจะเปิดป้ายนี้
ใช่ ใช่ครับผม
ได้ลองดูเนาะคุณเจมส์เนาะ
ใช่ ไม่รู้ว่ามีงานอะไรบ้างก็เดี๋ยวลองดูรีวิวเราแล้วก็เอาไปคำนวณดูว่าไปได้หรือเปล่า
อ่า ไปได้หรือเปล่าคุ้มหรือเปล่าใช่ไหมคุณเจมส์
ครับ อ่าใช่ครับผม
อ่าโอเคงั้นเอาลุย
one two
two three let's go ไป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 
อ่ะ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 
เดินไป อ่าลุยครับผม
อ่ะโอเคครับ ก็
มาครับ
เปิดเรียบร้อยแล้ว
อ่ะดูโชว์ป้ายหน่อยเจมส์
ป้ายนี้นะครับ เป็นป้ายผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันเขาเดี๋ยวเขียนว่า Unicorn Vintage
อ่าเป็นป้ายน้องไม้ยูนิคอร์นแล้วกันนะ คุณเจมส์นะ
Unicorn Vintage นะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะออกงานอะไรบ้างเดี๋ยวก็ ตัวไหนที่มีราคาเนี่ย เราก็จะบอกเหมือนเดิมนะครับ
โอเค
ตัวไหนถ้าไม่มีอะไรเนี่ย ก็จะผ่านไปอย่างไวนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยไหม
ได้มา มาเลยครับ
โอเคครับผมมาเจม
ตัวแรกมาเลยคุณเจมส์
หยิบมาเลย
โอ้โห เลโน่ฮะอะไรเอ่ยคุณเจมส์
ตัวนี้มันไม่ใช่ฮาร์เลย์นะครับ แต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบพวกคล้ายๆฮาร์เลย์แหละนะครับคล้ายๆฮาร์เลย์ดูหลังดิ
อ๋อ
สวยมากนะครับ สวยมากต่อไป
ต่อไปครับ The โอ้โห The Black ตัวนี้เอ้ยลายสวยวะ
อันนี้เป็นมัดย้อมลายธรรมดานะครับ แต่ว่าลายสวยเลย
สีคือแบบสดจีนะครับ
อือหือสด
ชุดนี้สมมุติถ้าท่านผู้ชมสนใจคุณเจมส์สามารถติดตามได้ที่ไหน
อาจจะเป็นในเพจคลังประมูลของเรานะครับหรือว่า
อ่าครับประมูลขึ้นตรงไหนครับคุณเจมส์
คลังประมูลขึ้นข้างบนเลย แถวนี้ก็ได้ข้างๆหรือว่าตรงหน้าคุณบุ๊กเลย
นะครับผม ได้ติดหน้าผมไปเลย
โอเค งั้นเดี๋ยวมาดูเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
ตัวต่อไปอันนี้
มาแล้วฮะเป็น
นี่งานเก่างานเก่าตะเข็บเดี่ยวนะครับ เป็นลายแบบอินเดียนอินเดียนหน่อยนะ
งานเก้าสิบนะคุณเจมส์นะตัวนี้
นะครับ ก็แยกไปหัวนะครับ โปเกมอนนะครับ สภาพดีนะ กระสอบนี้พูดถึงสภาพเรื่องสภาพได้อยู่นะ
สภาพดีครับ
อันนั้นน่าจะเป็นถังหรือเปล่าพี่
อ่าก็เรียกว่าเป็นงานเก้าสิบนะ
อ๋อเป็นงานกระสุนก็เป็นหัวได้นะ
เป็นงานเก้าสิบแต่ว่า ไม่ได้มีลายอะไรมากมายนักนะครับ
โอเคครับ
โอ้ยน้องแกะ
รุ่นเก่า
รุ่นเก่านะครับเก้าสิบป้ายเบสนะครับโอ้โหลายสวยเลย
ไอ้ยา ได้อยู่ได้อยู่อ๋อ Star Wars ครับ
มาแล้วครับลั่นทุกกระสอบครับ Star Wars นะคุณเจมส์เนาะ
อ่ามาครับ Black Panther นะครับ
โอ้โห
จากมาเวลตอนนี้คือ
โอ้โหมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วอ่า
นักแสดง
Duck Dynasty ครับผม
ดัก มาแล้วครับผมอ่าแก๊งยิงเป็ดนั่นเองนะ
แก๊งยิงเป็ดนะครับ
ปิ้วปิ้วนะครับ ตัวนี้อะไรเอ่ย เกมครับผม
อะไร
Call of Duty ครับผมขอ
Call of Duty นะฮะโอ้โห
สภาพดีนะ สภาพใหม่เลย
กระสอบนี้สภาพใหม่เนาะอาจจะมีงานปี สองพัน ปนมาบ้างนะครับแต่ว่า
เฮ้ยฮาเล่
โอ้โหคุณเจมส์ชูหน่อย
ฮาเล่ครับตัวนี้รุ่นเก่านะครับ
มาแล้วครับฮาร์เลย์
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์
อื
งานเก่านะ
ม
เดี๋ยวแชร์สักหน่อยแล้วกัน อ่ะฮาเล่อีกแล้วครับกระสอบนี้ฮาเล่เยอะนะ
อ๋อเสียงคือมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างกันมาว่าแบบฮาร์เลย์เยอะ
ฮาเล่นะครับ ฮาเล่เยอะน่าจะเยอะนะฮาเล่น่าจะแบบค่อนข้างแบบแน่นเลย
เฮ้ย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 
ผ้าบางหรือเปล่า
เฮ้ย โอ้โห้
โอ ย
เป็นเสื้อรักบี้หรือเปล่าคุณเจมส์
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นผ้าบางแบบงานเก่าไม่รู้ว่ามีราคาหรือเปล่านะไม่รู้ว่ามีราคาหรือเปล่าเอาเป็นว่าแยกไว้แล้วกัน
เฮ้ย กราสีครับ โอเคได้ครับ
แยกไว้หัวนะครับ อันนี้ลายเมืองสวยๆนะครับเอาเป็นน้ำสองนะ ใครสนใจน้ำสองก็ทักมาได้นะ
ธงชาติอเมริกาอะไรก็ว่ากันไปนะคุณเจมส์นะไป
แยกไว้เป็นกล่อง
ห่างหน่อย อ่าน้องเสื้อกีฬาก็มานะครับ
เป็นเสื้อกีฬา เป็นอะไรเอ่ย
เป็น เอ็น เอฟ แอล นะครับผม
บิงระบองนะฮะแบรนด์สเก็ตมาติดต่อเลยแบรนด์สเก็ตบิงระบองนะฮะ
โอ้โหโหย เดี๋ยวนี้เขาก็เล่นกันนะคุณเจมส์นะหลักร้อยมีนะผมเห็นอยู่
ตัวนี้ แยกไว้ไหมกีฬา
ฮะ
แยกไว้ไหมกีฬา
อ่ากีฬาแยกไว้
อุ้ยตัวนี้งานเก่าแล้วนะ อ่ะงานเก่าอีกแล้วครับ ยู เอส เอ
อุ้ยของผม
นี่ฮะ
ผมว่าน่าจะเป็นหนังหรือเปล่า
ยู ซี
The Big Bad Wolf โอ้โหแล้วป้าย ทูเทค เก้าสิบ คุณเจมส์อ่าขอแชร์หน่อยแล้วกันนะครับ
แชร์ไว้ก่อน แชร์ไว้แล้วกันนะครับ
The Big Bad Wolf
แชร์ไว้ก่อนนะครับ อันนี้อะไรอู้รีวายฮะมาแล้วแบรนด์รีวายนะครับรีวาย
ของผม Stay Golden
น่าเป็นหนังหรือว่า น่าจะหนังมากกว่า
คุณป้าแก๊งคุณป้า
ผ้าบางนะครับตัวนี้แต่ว่าแขนกุด
เอาละเอาละ โอ้โหย
ทีมดับบี้ป่ะ
อ่า
ยา
ไม่มีอะไรนะฮะไปต่อ
ไปต่อนะครับ
ที่สำคัญตอนนี้คุณเจมส์
ทำไมเอ่ย
กระสอบนี้นะครับ
ทำไมฮะ
มีสปอนเซอร์หรือเปล่า
สปอนเซอร์ตอนนี้ครับดูข้างล่างเลย
ซิง มีเสียงให้เองด้วยเป็นไงล่ะ
อันนี้วางไว้อันนี้ไม่มีอะไร
มาแล้วครับของผมเป็น
ฮาร์เลย์อีกแล้ว
ฮาร์เลย์ดิวิสันนะครับ โอเคนะครับ
อุ้ยฮาร์เลย์ฮาร์เลย์ครับพี่
โอ้ว้าวข้างหลังสวยด้วยครับผม
ปีอะไร ปีอะไรเนี่ย ปีอะไรวะ
สองพันแปด ครับคุณเจมส์
โอเคปีสองพันแปด
นะครับไซส์ เอ็กซ์ แอล ใครสายฮาร์เลย์นะครับฝากติดตามที่เพจเลยนะ
เทพ เทพ เทพ
อะไรเอ่ย
ไม่
อะไร
ไม่มีอะไรครับเทพโอ้
โอ้โหลั่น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 
โห ไม่มีอะไรครับผมเป็นลายครับ
เยี่ยกูนั่งดูจิ้งจกดีกว่า
ลายสวยๆดีนะ
เฮ้ยของผมฮาวายคุณเจมส์
ฮาเล่ผู้หญิงของผมฮาเล่ผู้หญิงใช่
Made in ยู เอส เอ ไซส์ L ผ้าห้าสิบห้าสิบนะครับ ดูโอ้โหลายดีจัดนะครับ
สภาพสภาพได้ด้วยนะ
ใครสายนี้
ต้องจัด
ติดตามนะครับ
โอ้โห ไอ้ยา
อื
โอ้โห
ม
คือลายเต็มงานตะเข็บเดี่ยวงานตะเข็บเดี่ยวออกดีนะ
ออกดีครับออกดี
ทำออเดอร์ได้เลย
ลูกนี้ราคาสองหมื่นต้นๆใช่ไหมคุณเจมส์
ป้ายเนี้ย สองหมื่นต้นๆครับ
สองหมื่นต้นๆนะครับ
นี่ฮะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี่ย เอลวิส
และนี่ก็คือ
เอลวิสเก้าศูนย์ครับโอ้ยมาแล้วครับตัวแรก
โอ้โห เฮ้ยตัวนี้เหมือนเคยเห็นเลย
เรื่องสภาพก็คืออย่างที่บอกก็คือสภาพดีนะครับตัวแรก
สภาพดีนะครับ ผ้าขาวเลยนะ
ข่าวจั๊วนะครับ
หนึ่งเก้าเก้าสองตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ผมว่าราคาตลาดก็ประมาณสองพันห้า สามพันห้าแล้วแต่
ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ
ถือว่าโอเคแล้วสภาพมันได้นะครับตัวนี้
หัวกระสอบเนาะ
สวยขอแชร์หน่อยหนึ่งแชร์
อ่ะจัดไปครับ เอาง่ายๆคือสภาพนี้ผมว่าดีเกือบทุกตัวนะฮะอาจจะมีเสียประมาณ
ภาพดี ใช่
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราลองดูไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน
อ่ะอันนี้วงเหมาไม่รู้นะแต่ว่าหลังมันเป็นพวงอย่างนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องวง
ตัวไหนถ้าผมไม่รู้นะครับ ก็ฝากอ่าคุณผู้ชมนะครับ
คอมเมนต์ได้
ใน อ่าคอมเมนต์บอกเราแล้วกันนะว่าตัวนี้
นาทีที่เท่าไหร่คืออะไร
อ่า เป็นเสื้ออะไรนะครับ มีราคาประมาณเท่าไหร่มีคนเล่นกันไหม
ฮาเล่ฮาเล่ค่อนข้างเยอะ
โอเค story
เฮ้ยเอามาเนี่ยเอามาเนี่ย
story
หมดตัว
เป็นยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เนาะ
คอมเมนต์ได้นะครับ
เครื่องนี้เราจะกลับมาลงคลิปใน YouTube เหมือนเดิมเนาะ
ใช่ครับก็ฝากติดตามด้วยนะ
นะครับ
ว่าจะเป็นแนวไหนอะไรยังไงครับแต่วันนี้ว่างก็เลยเอามาเปิดให้ดูโตเกียวกูวะ
โตเกียวกู
โตเกียวก
โอ้โหู ตอนนี้คุณเจมส์
ตอนนี้กำลังแรงนะ กำลังดี
โตเกียวกูนี่เป็นที่หากันในตลาดของไทยแล้วนะตอนนี้
ก็ก็มีคนที่เล่นเข้ามาเยอะครับไซส์ L ด้วยตัวนี้นะครับแล้วเป็นลายลายเนี้ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมขายประมาณหกเจ็ดร้อย
นะครับ เดี๋ยวนี้ล่ะ
เดี๋ยวนี้ผมไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าช่วงเนี้ยช่วงนี้ไม่ค่อยได้ขายแบบการ์ตูนตามคอนะครับแต่ว่าผมว่าก็ประมาณ
ไม่ได้ขายนานแล้วใช่ไหม
rate ๆนั้นแหละ
โอเคคือใครเปิดกระสอบได้นะครับ
นะเพราะสภาพดีด้วย
ได้เสื้อพวกการ์ตูนอนิเมะเนี่ย ก็ผมว่ามันมีราคาเกือบทุกตัวนะคุณเจมส์เนาะ
ใช่ครับ
ลองศึกษาราคาดีๆก่อนที่จะไปขายก่อนแล้วกันเนาะ
แล้วดูดิ ลาย อืม
อ่าผมเจอวงอีกตัวแล้วครับ เอ เซเว่น เอ็กซ์ ครับผม Avenger นะครับ
ผมเจอห่างครับ
อ่าดีใจด้วยครับคุณเจมส์
เจอห่าง โอเคไปกัน
มาแล้วครับผม
เฮ้ย
แท็บเอาแท็บเอา
แถบเอาแถบเอานะครับเกตได้อยู่นะ
สวยอยู่
ลายโคตรเดือดอะ ลายเดือดจัดเลย
อุ้ยแทสมาแล้ววู้ฮู้
ไอ้ย่า รุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่
เฮ้ยรุ่นเก่า
ไหนมาถ่ายสักหนึ่ง
อุ้ยแทสเลยอน
เลยย้อนเลยเหรอ
เลยอน
อุ้ยแปดศูนย์ปะ หนึ่งเก้าแปดเก้านี่ไง้
โอ ยแอดผ้าสามผ้าเนาะมีอ่า cotton โพลีเอสเตอร์แล้วก็เลยอนนะครับ
เลยอนนะ ก็พวกนี้
เป็นงาน
ก็จะมีราคานะคนเล่นผ้าผ้าแนวนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก อันนี้มินิมอลนะครับสำหรับคนชอบ เฮ้ยอันนี้คืออะไรเทพวงหรืออะไรหนัง ผมว่าหนัง
อ่าซีนีซีนีแม็กน่าจะหนังเอ้ยอย่าเพิ่งขอดูนะข้างหน้า
ผมว่าหนัง ผมว่าหนังนะ
อ่าน่าจะเป็นหนังนะครับ
น่าเป็นหนังคือกระสอบเนี้ยผมต้องบอกก่อนว่าออกงานเก่าออกฮาร์เลย์คือออกทุกแนว
น่าจะเป็นหนัง ออกทุกแนว
แล้วก็สภาพเนี่ยน้ำสอง
สภาพดีนะครับ
คือไม่ต้องน้ำสองคือสภาพไม่ใหม่หมดเลยไม่ว่าจะเป็นงานเก่าหรืออะไรมันคือเน้นสภาพจริง
ใช่
โอ้โห ลาย
นะครับ
ลายเงี้ยฮะน้ำสอง
คือผมว่าเนี่ยไอสินค้าของกระสอบนี้เนี่ยราคามันค่อนข้างแพงเพราะว่าหนึ่งผมว่าน่าจะซื้อสภาพนะคุณเจมส์เนาะ
ใช่ ใช่ครับ ยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะโอ้โหเฮ้ยรุ่นเก่าเนี่ย
เฮ้ยรุ่นเก่า
เหมือนมีราคานะถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ย ไอตัวเนี้ย
เอ่อ
เอาเหมือนว่าเป็นอะไรนะผู้หญิงที่แบบ
มาเรียกร้องสิทธิของสตรี
เออ สิทธินะสิทธิของสตรีแล้วตัวนี้เป็นรุ่นเก่าด้วย
ใช่ ตรงปกหรือเปล่า
น่าจะรุ่นเก่านะผมดูจากป้าย ไม่ดูเอนะ ขอถ่ายไว้หน่อยแล้วกัน
โอเคครับ
กระสอบนี้ผมให้ออกกลางๆแล้วกัน
ถือว่า
แต่ว่าคือมันอาจจะยังไม่ไม่ลั่นเปี้ยงหรือว่าอะไรแต่ว่าสำหรับเรานะ
อ่าสำหรับผมแล้วกัน
อันนี้ฮาร์เลย์ครับฮาร์เลย์แขนกุดเฮ้ยเทพใส่ได้นะ
ฮะ
แขนกุดนะฮาร์เลย์
ถอดใส่เลยไหมล่ะ
อย่า โอ้ย
Hard Rock ครับคุณเจมส์
เชี่ยโคตรสวย
ดูลายหลังท่านผู้ชม
โคตรสวยตัวเนี้ย
ไมอามี่ฮะ
สวยจริงสวยจริง
นะครับ
สวยจัดเลย
Hard Rock ตอนนี้ก็เริ่มมีราคาแล้วนะคุณเจมส์นะ
ถ่ายสักหน่อยดีกว่า
โอเคอ่ะจัดไป เริ่มมีราคานะ Hard Rock
มีอยู่ฮะมันแล้วแต่ลายด้วยบางลายผมก็ไม่ชัวร์นะ
ว่าเขาเล่นกันยังไงใช่ไหม
ใช่แต่ว่าลายนี้สวยเลย โอเคจัดไป โอเคต่อไปกันต่อเลยนะเทพ
ครับเจมส์
ปึ้งอ่ะอันนี้เป็นผ้าบางนะครับผ้าบาง เรามาดูฮาร์เลย์ตัวสุดท้ายเลยกัน อ่ะฮาร์เลย์ตัวนี้นะครับสภาพอย่างที่บอกก็คือใหม่
ใหม่
นะครับใหม่ ลายหลังเลย
โอเคครับผม
ถ่ายคลิปในกล้องน่าจะเห็นนะ นะ อ่ะคนละตัวแล้วกันเทพจบจบไป
จบจบไปจบจบไป
ปึ้ง อันนี้ก็ไม่มีอะไรงานฟอนต์ธรรมดา เป็นลายธรรมดาดีกว่า
ผมธรรมดายิ่งกว่าคุณ
โอเคก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับกระสอบนี้ก็ถือว่า
<laughs>
ตามส่วนตัวผมนะส่วนตัวประเมิน
อ่ะ ให้กี่คะแนนสมมติถ้าต้องให้คะแนนสำหรับกระสอบนี้เนี่ย คุณจะให้กี่คะแนน
คือสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่า ป้ายนี้นะครับมันเหมาะสำหรับ ต้องเปิดเยอะ
ต้องเปิดหลายๆลูก
ใช่เพราะว่าถามว่าหัวมีให้ไหมมีมีแน่นอนนะครับแต่ว่า
มี
อาจจะไม่ได้ออกเยอะแบบว่าเช่นออก โดดๆสักตัวสองตัวสามตัวอะไรประมาณนี้
ครับ อันนี้สมมุตินะผมสมมุติแทนคนดูแล้วกัน
อ่ะ
สมมุติเขาต้องการที่จะเปิดเนี่ย คุณเจมส์ลองแนะนำวิธีการขายเขาหน่อยว่าจะขายยังไงให้ทั้งกระสอบเนี้ยเกินทุน
ก็สำหรับผมส่วนตัวก็คิดว่า เราพอเราเปิดเสร็จเนี่ยเราควรแยกผ้าก่อน
อ่าเปิดเสร็จ แยกผ้ายังไง
ให้เรารู้เลยก็ก็คือแยกน้ำหนึ่งน้ำสองน้ำสามอะไรประมาณนี้ฮะ
อืมน้ำหนึ่งก็คืองาน
ก็แยก งานที่แบบว่า
หัวขายไว
ลายสวย
ลายสวย
เป็นคนลายที่คนเล่นกันนะครับ
มีราคา
ก็มีราคาตั้งแต่หลักร้อยขึ้นไปอะไรเงี้ยก็เรียกว่าหัวได้นะครับ
ครับผม อ๋อแล้วน้ำสองก็คือ
น้ำสองก็เป็นลายสกรีนไม่มีอะไรครับ
ก็คือตามที่เราเห็นแบบตามตลาดนัดใช่ไหม
แต่ว่า ใช่ตัวสี่สิบหกสิบอะไรเงี้ยนะครับ
ตัว หลักสิบ น้ำสามก็เป็นพวกแบบมีตำหนิเยอะๆแต่กระสอบนี้แทบไม่มีน้ำสามเลยนะ
ใช่ กระสอบนี้ผมไม่มีน้ำสามเลยดีกว่าเอาเป็น
ให้มีแค่น้ำหนึ่งกับน้ำสองนะคุณจำนะ
น้ำหนึ่งน้ำสองเพราะว่าสภาพใหม่
อืม
สภาพใหม่คือผมคิดว่า เสื้อพวกนี้ไปลงตลาดมันขายง่ายนะเพราะว่าสภาพมันแบบคนมาดูแบบสภาพไม่เหมือนมือหนึ่งเงี้ยใช่ป่ะ
ครับผม อืม
นะครับแล้วก็งานหัวเนี่ยเราก็ไปแยกอีกทีคือความจริง เราจะเปิดกระสอบเราก็ต้องมีความรู้ระดับหนึ่งนิดหนึ่งนะเพื่อศึกษาราคา
คือดูราคามันว่ามีราคาเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าก่อนที่คนจะมาเปิดอย่างเราเนี่ยเราเราก็เคยแบบ
ครับผม
ขายหลุดๆไปก็มีนะเวลาเปิดกระสอบช่วงนั้นช่วงไม่รู้เรื่องอ่ะ
คือสมมุติเรา ได้ตัวแบบหลักพันหลักหมื่นอะไรเงี้ยแต่เราไม่ไม่มีความรู้ว่าตัวนี้เขาเล่นกันเท่าไหร่ใช่ไหม
คือบางทีเราไม่รู้ว่าช่วงนั้นอ่ะคนเล่นอะไรด้วยนะครับเราก็แบบสมมุติเราอาจจะเป็นสายวงสายอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าสายอื่นเขาเล่นอะไรไงใช่ป่ะก็อาจจะมีหลุดๆกันบ้างก็
อ่า ครับผม อ่า นะครับ ก็คือถ้า
ก็เป็นบทเรียนไป
ถ้าศึกษาความรู้มีความรู้เยอะก็จะยิ่งได้ราคาจากการขายเสื้อนะคุณจำเนาะ
ใช่ก็จะมีแบบว่ายังไงอะการทำราคาเสื้ออาจจะดีกว่า
โอเคครับผม
นะครับอาจจะดีกว่าก็ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้เนาะ
สำหรับชุดนี้ใครชอบก็ ฝากติดตามที่ Klang ประมูลด้วยนะครับแล้วก็ฝากเพจ
ได้ครับ
Klang Vintage ด้วยในไอจี
อ่าอย่าลืมนะครับฝากติดตามเพจ ไอ จี Klang Vintage นะคุณเจมส์เนาะ
Klang Vintage นะครับขึ้นตรงนี้เลย
ครับผม
แล้วก็ เอ่อฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับหลังจาก
อ่าช่อง YouTube ตอนนี้คุณเจมส์ผมอัปเดตนิดหนึ่งนะณตอนนี้นะที่อัดคลิปอยู่ผู้ติดตามเนี่ยแปดร้อยกว่าแล้วเกือบจะครบ
ครับผม แปดร้อยกว่า
หนึ่งพัน แล้ว
ก็คลิปนี้ก็ฝากถึง หนึ่งพัน
อ่า หนึ่งพันผู้ติดตามเลยแล้วกันนะคุณเจมส์เนาะ
พัน หนึ่งพันแล้วกันนะครับแล้วก็จะทำมาเรื่อยๆพยายามทำเรื่อยๆก็มีกิจกรรมหรือว่าคลิปอะไรเนี่ยก็จะลง
ครับ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กด
ครับผมแล้วก็
subscribe
อ่ากดแชร์นะครับให้เพื่อนที่เอ่อเป็นสายเปิดกระสอบนะครับได้ดูเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรวิทยาทานแล้วกันเนาะ
ให้ดูว่าอ่ะป้ายนี้ออกยังไงนะครับยังไงวันนี้ผมสองคนก็
ครับผม ขอ
ฝากด้วยนะครับ
ขอตัวลาไปด้วยนะคุณเจมส์เนาะ
ขอตัวลาแล้วด้วยอ่ะยังไงวันนี้ผมก็ขอตัวลาก่อนนะ
นะครับ อ่ะงานวันนี้พวกเราสองคนนะครับ บุ๊กเอ้ยบุ๊กและ
เจม
นะครับทั้งสองคนต้อง
ลาไปก่อนนะครับผมก็
นะครับสำหรับวันนี้
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ วู้
one two three let's go
เจ็ดปะเมื่อกี้ตอนเราได้กันคือจัดไปดี one two three let's go
จัดไปดิจัดไปดิเอาไอ้เหี้ยเออ
เอาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อะไร เอาสวัสดีครับ โอเค